หน้าไม้ก็เป็นอาวุธแบบหนึ่งนะครับที่มีความนิยมใช้งานในยุคกลางนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเข้าตีปราสาทหรือป้องกันปราสาทนะครับข้อดีก็คือตัวหน้าไม้เนี่ยสามารถฝึกได้รวดเร็วกว่าธนูนะครับเพราะธนูเนี่ยต้องมีการฝึกทั้งเรื่องของร่างกายด้วยให้สามารถน้าวธนูได้เพราะว่าเวลาเรายิงธนูเนี่ย พอเราน้าวมาสุดนะครับเราต้องรับน้ำหนัก ต้องใช้แรงเนี่ยสู้กับน้ำหนักธนูนะครับเวลาเล็งอาจจะจำกัดนะครับคือน้าวเสร็จต้องมีเวลาเล็งสัก ช่วงเวลาหนึ่งนะครับคือไม่สามารถค้างได้นานเป็นนาทีหรือว่าหลายวินาทีได้นะครับก็เลยต้องน้าวเสร็จแล้วก็รีบยิงอันนี้ก็ต้องใช้การฝึกที่นานแล้วก็เรื่องของความ แม่นด้วยนะครับก็ต้องใช้เวลาในการฝึกให้มันเข้าใจธนูพอสมควรถึงจะยิงได้แม่นยำนะครับส่วนหน้าไม้เนี่ยสามารถฝึกได้เร็วกว่านะครับแล้วก็ตัวอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะมีเรื่องของกลไกช่วยในการขึ้นสายนะครับทำให้คนที่อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากแต่สามารถใช้อุปกรณ์ช่วยในการขึ้นสายว่าจะเป็น belt and hook อย่างนี้ครับใช้กล้ามเนื้อขาช่วยในการดันได้นะครับก็ได้ประมาณถึงประมาณ200-250 ปอนด์เลยนะครับหรือว่าจะเป็นวิลาดที่เป็นเหมือนกว้านนะครับอันนั้นก็ได้ถึง 500-600 ปอนด์ถึง 1,000 ปอนด์ก็มีนะครับหรือว่าจะเป็นคาริเคนที่เป็นตัวเฟืองอันนั้นก็ได้เป็นถึง 1,000 ปอนด์นะครับก็ทดแรงได้ค่อนข้างเยอะทำให้สามารถ ใช้งานได้ดีนะครับแต่จุดหนึ่งที่หน้าไม้จะ โดดเด่นนะครับในการใช้งานก็คือมันสามารถขึ้นสายเสร็จ สามารถเล็งค้างได้นะครับก็คือหาจังหวะในการยิงได้ ไวกว่าธนูนะครับเพราะธนูถ้าเกิดเห็นข้าศึกปุ๊บต้องใส่ลูกหรือไม่ก็ใส่ลูกค้างไว้แล้วนะครับต้องมีเวลาในการน้าวแล้วก็ยิงนะครับจุดนี้หน้าไม้สามารถตอบโจทย์ได้คือเขาค้างไว้แล้วแค่เรา หนีบรีเวอร์หรือว่ากระเดื่องนี้ปุ๊บมันก็ยิงออกไปได้เลยนะครับแต่ข้อเสียของหน้าไม้ก็คือเรื่องของ rate การยิงที่อาจจะต้องใช้เวลา reload นานพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับของหน้าไม้เดี๋ยวลองทดสอบยิงกันดูนะครับ นี่ครับสมมุติว่า เราอยู่บนกำแพง เราเล็งค้างไว้นะครับข้าศึกอาจจะอยู่ในกำบังหรืออาจจะอยู่ในโล่อะไรพวกนี้นะครับเราก็ตั้งการ์ดไว้นะครับจังหวะที่ข้าศึก โผล่มานะครับแล้วก็ยิงออกไปนะครับนี่ครับ น่าสนใจมากครับ